สวัสดีครับผมอยู่กับผมทีมงานรถดั้มซิ่งดินระเบิดครับ
โอ้ออกมา ไปก็เปลี่ยน มา
ผลงานอาจารย์จักรเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ เรียบร้อยครับนี่ ติดตามชมครับ ผลงานอาจารย์จักร ฝีมือลูกพี่เราก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เป็นบ่อเลขแปดครับผม เสร็จสิ้น เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ กำลังเดินเก็บขอบนิดๆหน่อยๆครับผม แต่งนิดหน่อย โอ้ มากัน สี่คันครับผม รถดำสองรถไถหนึ่งแมคโครหนึ่งเทรลเลอร์หนึ่งห้าคันครับ จบให้เลยสองวัน สองวันเต็มๆครับ เจ้าของถูกใจมาก ไม่มีปีกนะครับนี่พี่น้อง ถ้ามีปีกในขนาดไหนนอกบาทนี่ ตรงนี้ก็ลูกค้าก็จะทำเป็นสะพานสะพานข้ามตรงนี้ครับ ทำเป็นสะพานข้าม อยู่กับเจ้าสวิตโมเหมือนเดิม จะเป็นสามชั้นครับ ชั้นดินปั้นคูแล้วก็ เบิร์มหนึ่งชั้นแล้วก็ลงไปก็เว้นเบิร์มนะครับ เก็บงานนิดหน่อย ใกล้จะจบแล้วครับโอ้ใหญ่มากครับบ่อลูกนี้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เอา เอาอีกวะ <laughs> โอ้ จัดหนักจัดเต็ม เป้ เหลือสักรถไหม
ได้อยู่
ได้อยู่เหรอ
ไปตรงไหน
เดี๋ยวจะให้ทำทางลงรถเกี่ยว เที่ยวหนึ่ง
ตรงไหน
นู่นแหละมุมนู่นน่ะเดี๋ยวให้อาจารย์พงษ์ทอยไป จันพงเอาไปลงตรงนู้นเที่ยวหนึ่ง ไอ้ตรงต่ำๆอ่ะ ไอ้ไอ้นู่นไอ้นู่นสูงใช่ไหมนั่นแหละแถวแถวที่เอาหัวลงอ่ะ
ตอนยกลาเจ้าไหมเนี่ย ที่เราเอาหัวลงอ่ะ
จะเอาทำที่รถเกี่ยวลง เป็นไงบ้างครับจาน อ่ะให้อีกปอง
เย้ หลับเล็บ หลับเล็บ
โอ้โห เดินรีดนี่
ฮะ
เดินรีดเหรอ
รีบไหมต้องรีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวขุดที่วางท่อให้แก
นี่ตรงนี้
นี่ตรงนี้เหรอ
เออตรงนี้ ไอ้
แล้วก็ตรงนู้นจุดหนึ่ง
ไม่
ตรงรถไถอ่ะหลังรถไถอ่ะ ไอ้นั้นท่อท่อปูน
ถนนใช่ไหม
ใช่ ท่อปูนเล็กเฉยๆ
คุณจะวางคุณไว้เฉย
ครับ โอ้สวยดิ เดี๋ยวขุดที่นาด้วย
ๆมีมี
<laughs> เดี๋ยวที่นาเราจะเอาอีกแบบหนึ่งครับผม เพื่อเป็นแบบอย่างให้ลูกค้า โอ้ เอาเรื่องเลย พี่ถ้าจะใส่ท่อใส่ให้มันยาวหน่อยดิ
ครับ
เดี๋ยวมัน
ใส่ยาวยื่นออกมา
กลม ใช่ เดี๋ยว
ยื่นให้มันตกเลยตึกตึกตึก
เดี๋ยวมันจะเสียทรงของเรา
ใช่
ครับผม
ให้น้ำไหลลงมาลง
ครับเราก็ทำตัวค้ำท่อไว้อะ ข้างล่างให้ตาแกทำให้
ตั้งเสาปูนเนาะ
ครับเอางั้นอาจจะดี
ตั้งเสาปูนค้ำท่อไว้
ครับผม
อย่าให้มันหัก
ใช่ ถ้าถ้าได้เจาะแผงนะสุดยอดเลยจบเลย
จบเลยจริงได้น้ำเลยสวยเลยแล้วน้ำใสกิ๊กด้วยนะ
นั่นแหละ ใช่ ชอบมากเลยอะตรงเนี้ยวิว วิวดี ตรงนี้ก็จะเป็น
โล่งดีเนาะ
ครับผมแล้วที่เรามันโล่งแล้วทีนี้ทำไปตรงกลางเลยทีนี้
ครับ
ได้บรรยากาศเลย
บ้านสวนอ่ะ
<laughs> ครับ อันนี้ก็ถนนครับ เสร็จเรียบร้อย <laughs> ถนนตรงนี้เราก็เท ตัวนี้จะเป็นลูกรังครับที่เราขุดเจอข้างล่างนะครับเราไม่ทำให้เสียประโยชน์กับ การที่ขุดผสมกันแล้วไปทิ้งนะครับผม เราจะขุดกองไว้ กองไว้ข้างๆบ่อก่อนครับ เอาดินเหนียวมาลงข้างล่างเสร็จแล้วก็ เอาลูกรังลงให้ลูกค้าครับนี่ เอาลูกรังลงให้ลูกค้าประมาณสิบกว่าเที่ยวครับนี่ แต่ถ้าไปซื้อถ้าไปซื้อสมมติว่าผมเอามาจากข้างนอกเนาะบ่อผมก็นู่นแหละเที่ยวละแปดร้อยถึงพันหนึ่งอันนี้ ตรงไหนช่วย save ลูกค้าได้เราก็ช่วย save ครับผม เที่ยวละร้อยกว่าบาทครับนี่จัดให้เนียนๆเลยครับ จัดให้เนียนๆเลย ถนนก็โล่งดีครับผม สามารถวิ่งสบายครับสบาย โอ้ ไล่ถนนไปหาบ่อเลยครับนี่ เดี๋ยวแกจะมีโครงการทำอีกอยู่ครับ แกขอ เวลาหางบประมาณก่อน ส่วนท่อนี้นี่เดี๋ยวเราก็ใส่ให้ครับ ใส่ให้เรียบร้อยเลย วันนี้เอาให้จบเลยครับ วันนี้เอาให้จบเลย พรุ่งนี้เราก็ไปขึ้นถนนดินอยู่ โซนดงครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ กับทีมงาน ป๋าสุน สวัสดีครับ